แล้วถ้าต่อจากนี้มีคนเข้ามาไทยคุณเป็นแบบไหนมีไหมไม่สเปคเด็กหมาเด็ก
เด็ก ไม่ ไม่พูดจริงป่ะยังพูดทุกรายการเลย
เออ
พี่อายุเราขนาดนี้แล้วเราจะหาคนที่แก่กว่าเราได้ยังไงเขาก็มีลูกมีเมียกันหมดแล้ว
ก็ถูกต้อง
ไม่งั้นเราก็ต้องไปเอาคนที่เขาเลิกกับภรรยา
เลิกกับ ใช่ใช่
แต่วันนี้ไม่หรอกที่พูดชอบแบบสมมติเด็กอะไม่ใช่เลยหรอกที่แค่รู้สึกว่า ถ้าเราเคยคุยกับคนที่โตเพราะเมื่อก่อนตอนอดีตเรามีแฟนที่โตกว่าเราหมด
อืมโตมาหมด
พอวันนี้ถ้าเราอายุขนาดนี้เราคุยกับคนที่โตเรารู้สึกว่ามันเครียดอะเข้าใจว่าคือการที่คุยกับเด็กอะถามว่าที่ผ่านมานี่เลิกกับสามีมา
อืม อืม
จะ5 ปีแล้วมันก็มีคนเข้ามาคุยกับเราบ้างแหละแต่พอคนคุยอายุน้อยกว่าเราแค่รู้สึกว่าเหมือนเราได้รับพลังงานที่ดีอะ
อืม อ่า
มันทำให้เราแบบ พูดอะไรอะโลกสีชมพูอ่ะมันเหมือนมันมีความแบบ
อ่า มันเหมือน puppy love กลับมาอีกครั้ง14 ครั้ง
อะไรแบบนั้นซึ่งเราไม่ได้มี feel นั้นน่ะนานแล้วไง
อันนี้เรา แอบเห็นด้วยรู้สึกว่าในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าแบบ รักกันตลอดไปมันไม่มีจริงอ่ะเราก็สู้หาอะไรที่มันกระชุ่มกระชวยสัก5 ปี10 ปีไม่ดีกว่าเหรอถูกปะ
แค่นั้นมันเลยทำให้ทุกคนถามว่าทำไมถึงชอบคุยกับเด็กเราบอกว่าเด็กเขามันเหมือนมัน
เออ คือมีคนบอกว่าโอ๊ยคบเด็กเดี๋ยวมันก็ทิ้งไม่เป็นไรอีก10 ปีกูแก่50แล้วกูก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วใช่อะไรอย่างงี้ป่ะ
อะไรแบบนั้นนะวันนี้เราขอแค่ความแบบ
กระชุ่มกระชวยตอนนี้เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจใช่
แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ปะ
ใช่
แต่ก็แปลกทำไมเด็ก